เคยมีผู้ถามพระพุทธเจ้าว่า ถ้าจะให้ย่อคำสอนของท่านให้สั้นที่สุด ท่านจะพูดว่าอย่างไร ท่านพูดเพียงประโยคเดียว หัวใจสำคัญของคำสอนทั้งหมด คือ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่น อย่างจิตเรา ที่มันอยากฟังธรรม มันทุกข์ไหม จิตที่มันอยากทำบุญใส่บาตรทอดกฐิน ทอดผ้าป่า มันทุกข์หรือเปล่า ถ้ามันเป็นภาระของจิต มันก็จะทุกข์ เวลาเห็นว่าหลง มันก็ทุกข์ ใจจะคลายออก แต่ความปรุงดีมันดูยาก อย่างศีล มันดีไหม สมาธิล่ะ มันดีไหม ดี แล้วปัญญาล่ะ มันดีไหม ดี ของดีๆทั้งนั้นเลย วางของไม่ดี วางง่าย แต่วางของดี วางยาก เรามีศีล เพื่อเป็นเครื่องมือให้เข้าถึงสมาธิ เรามีสมาธิเพื่อเอาไว้เจริญปัญญา